ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน นางสาวณัฐภัทร ศรีวิเชียร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพระประแดง ประธานกรรมการ นางโสภา ธาราอุดม ครูผู้ช่วย กรรมการ นายอภิภู คหินทพงศ์ ครูชำนาญการ กรรมการและเลขานุการ สกร.ตำบลปากคลองบางปรากฏ ขอนำเสนอ รายงานผลการปฏิบัติงาน ไตรมาส 3-4 ประจำเดือนเมษายน ถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน ชื่อสกุล นางสาว yuparat pongkose อายุ 42 ปี ภูมิลำเนา จังหวัดขอนแก่น ที่อยู่ปัจจุบัน จังหวัดสมุทรปราการ การศึกษา ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรามคำแหง ศิลปศาสตร์บัณฑิตสื่อสารมวลชน อายุการทำงาน 13 ปี 5 เดือน ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS สกร.ตำบลปากคลองบางปรากฏ ตั้งอยู่ที่ที่ทำการชุมชนอมราหมู่ 1 ตำบลปากคลองบางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ รหัสไปรษณีย์ 10290 มีข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ประกอบด้วย พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อ เบอร์ติดต่อของหัวหน้าสกร.ตำบล แฟนเพจ มีระบบสาธารณูปโภค ไฟฟ้า ประปา อินเทอร์เน็ต ไว้ให้บริการ รวมถึงมีสื่ออุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีคณะกรรมการสกร.ตำบล และรายงานผลข้อมูลพื้นฐานในระบบ DMIS ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดแผนปฏิบัติการสกร.ตำบล แขวง มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล เข้าร่วมประชุม วางแผนในชุมชน วิเคราะห์ข้อมูล สภาพปัญหา และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช 2566 สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วม นำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด ติดตามประเมินผล จัดทำเอกสารรายงานเป็นรูปเล่ม และรายงานผลในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนผู้เรียนที่รับผิดชอบ เป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด แบ่งเป็น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 53 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 68 คน รวมทั้งสิ้น 121 คน จัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไซต์ พบกลุ่มที่ สกร.ตำบลปากคลองบางปรากฏ และเสริมด้วยรูปแบบออนไลน์ จัดทำห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ประกอบด้วย หนังสือเรียน สื่อ YouTube ใบงาน แบบทดสอบ Google Form และส่งงานให้กับผู้เรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ อาทิเช่น LINE Facebook เป็นต้น วิเคราะห์ศักยภาพ สำรวจความต้องการของผู้เรียน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล จัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลให้กับผู้เรียน จัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกหลังสอน จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนเรียน ปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้ผู้เรียนทราบ ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม พัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป มีจำนวน 102 คน คิดเป็นร้อยละ 84.30 ดังนี้ โครงการเสริมสร้างและป้องกันการล่อลวงเด็กและการค้าประเวณีเด็กจากภัยออนไลน์ โครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ วันต่อต้านยาเสพติดโลก โครงการส่งเสริมเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการฝึกอบรม การพัฒนาและยกระดับศักยภาพ อาสาสมัครสกร โครงการปรับพื้นฐานสร้างความเข้าใจในการเรียนของนักศึกษา และพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย โครงการอบรมกฎหมายเบื้องต้นสำหรับนักศึกษาสกร.อำเภอพระสมุทรเจดีย์ กิจกรรมพัฒนาวิชาการเสริมทักษะการเรียนเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาติวเข้ม เอ็นเน็ต และกิจกรรมพัฒนาวิชาการเสริมทักษะการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา มีนักศึกษาทั้งหมดจำนวน 121 คน เข้าสอบ 109 คน คิดเป็นร้อยละ 90.09 ผู้เรียนเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต และ e-exam จำนวน 9 คน เข้าสอบ 9 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ผู้เรียนมี Username และ Password เข้าใช้สื่อการเรียนการสอนผ่านรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา www.etvthai.tv จำนวน 101 คน คิดเป็นร้อยละ 83.47 มีระบบการช่วยเหลือผู้เรียน ติดตามผู้เรียน บัญชีลงเวลาผู้เรียน บัญชีลงเวลาครูผู้สอน รายงานการประเมินคุณธรรม จริยธรรม บันทึกการตรวจรายงานกิจกรรม พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น และภาคีเครือข่ายที่ประสานขอความร่วมมือ อย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียน ประกอบด้วย โครงการส่งเสริมเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการฝึกอบรมการพัฒนาและยกระดับศักยภาพของอาสาสมัครสกร ผู้เรียนมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด ผ่านระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ โดยการตั้งกลุ่ม LINE และ Messenger Facebook ในการติดต่อสื่อสารระหว่างครูกับผู้เรียน การสั่งงาน ใบงาน แบบทดสอบ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ในรูปแบบจดหมายข่าว รวมถึงให้ผู้เรียนศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom สื่อ YouTube อินเทอร์เน็ต และมีการทำวิจัยชั้นเรียนเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความใฝ่รู้ เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สามารถคิดวิเคราะห์ คิดเป็น คิดอย่างมีวิจารณญาณ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันกับผู้อื่น การทำงานที่ได้รับมอบหมาย ใบงาน แฟ้มสะสมผลงาน การประดิษฐ์ชิ้นงาน โครงงาน จำนวน 102 คน คิดเป็นร้อยละ 84.30 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนไป 4 ภาคเรียน จำนวน 17 คน มีผู้ที่คาดว่าจะจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 64.71 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน เฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบัน จำนวน 70 คน เข้าสอบ 64 คน คิดเป็นร้อยละ 91.43 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน 127 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป จำนวน 85 คน คิดเป็นร้อยละ 66.93 อ้างอิงจากจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ดำเนินการจัดโครงการการศึกษาต่อเนื่อง จำนวน 4 กิจกรรม ดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ กิจกรรมการทำยาหม่องสมุนไพรจำนวน 2 กลุ่ม กิจกรรมการทำสิ่งประดิษฐ์จากลูกปัด รวมเป้าหมายทั้ง 3 กิจกรรม 19 คน ผลการดำเนินงาน 27 คน ชั้นเรียนวิชาชีพ กิจกรรมช่างก่อสร้างพื้นฐาน เป้าหมาย 11 คน ผลการดำเนินงาน 12 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 1 คน ผลการดำเนินงาน 5 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย มีการติดตามผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องทุกกิจกรรมดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ ชั้นเรียนวิชาชีพ และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมายสามารถนำความรู้ไปใช้ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม เพิ่มมูลค่า พัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชน เป้าหมาย 31 คน ผลการดำเนินงาน 43 คน คิดเป็นร้อยละ 138.71 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สกร.ตำบล เป้าหมาย 100 คน ผลการดำเนินงาน 412 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย 60 คน ผลการดำเนินงาน 264 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่รถโมบาย เป้าหมาย 60 คน ผลการดำเนินงาน 280 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย 4 คน ผลการดำเนินงาน 6 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย ดำเนินการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน โดยมีกิจกรรมดังนี้ หมุนเวียนสื่อจากห้องสมุดประชาชนสู่แหล่งเรียนรู้สกร.ตำบลและบ้านหนังสือชุมชน ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอพระสมุทรเจดีย์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดออนไลน์ รูปแบบจดหมายข่าว เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ จัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรมต่างๆของสกร.ตำบล ผ่านทางแฟนเพจ Facebook สกร.ตำบล ร่วมกับอาสาบ้านหนังสือชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ โครงการบรรณสัญจร รับบริจาคหนังสือจำนวน 78 เล่ม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่จำนวน 280 คน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน โดยยึดหลักชุมชนเป็นฐานของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน จัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ ภาคีเครือข่ายระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีการประสานงานเข้าร่วมประชุม ปรึกษา วางแผน ร่วมจัดการเรียนรู้ ร่วมนิเทศติดตาม ประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมถึงบ้านหนังสือ อาสาสมัครสกร.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่ร่วมส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของสกร.ตำบล อาทิเช่น โครงการประชุมกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต.โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ อบรมเจ้าหน้าที่ ศูนย์รวมคะแนนประจำเขตเลือกตั้ง ประชุมกรรมการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ดำเนินงานจัดกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วน อาทิเช่น โครงการจัดและส่งเสริมคุณภาพชีวิต เพื่อคงสภาพทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุ กิจกรรมขายของออนไลน์สำหรับผู้สูงวัย มิติเศรษฐกิจ เป้าหมาย 50 คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 52 คน กิจกรรมผู้สูงอายุรู้ทันสื่อ ชัวร์ก่อนแชร์ มิติสังคม เป้าหมาย 50 คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 52 คน กิจกรรมบ้านน่าอยู่ของผู้สูงวัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม มิติสภาพแวดล้อม เป้าหมาย 40 คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 42 คน โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงออนไลน์และออฟไลน์ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ การค้าขาย รับฟังพิธีโอนบรรดากิจการ อำนาจหน้าที่ ทรัพย์สิน งบประมาณ สิทธิ หนี้ และภาระผูกพันทั้งปวง ระหว่างสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ โครงการฝึกอบรมการพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครสกร.ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลปฏิบัติงานที่ดี Best Practice สกร.ตำบลปากคลองบางปะกดได้ดำเนินงานและประสบความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ในด้านการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กิจกรรมการทำยาหม่องสมุนไพร มีผลการปฏิบัติที่สามารถพัฒนาเป็นอาชีพได้จริง กำหนดแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการจำหน่ายผ่านเพจสกร.ตำบล ขายในชุมชน ด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงได้นำผลิตภัณฑ์ยาหม่องสมุนไพร เป็นผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ตัวชี้วัดที่ 14 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย สกร.ตำบลปากคลองบางปะกด มีงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายดังนี้ งานภาคีเครือข่าย งานการเงินและบัญชี โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การรายงาน DMIS ระดับตำบล เข้าร่วมโครงการ ประชุม อบรม และพัฒนาตนเอง เข้าร่วมกิจกรรมต่าง ๆ กับภาคีเครือข่าย เข้าร่วมและดำเนินการจัดโครงการตามภารกิจเร่งด่วน ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ